เอาเอาเอากำลังใจมาพัดให้
มาดูหน่อยดิมันคืออะไร
ก็เห็นเป็นกำลังใจไงก็เลยเอามาพัดให้
เห็นไหมนั่นน่ะ
มา
รู้
อะไรเหรอ
โอเค อยู่กับเราช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับใช่ครับ
ช่วงนี้จะลาไปจริงๆแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ขอขอบคุณห้างทองหัวเส้งเฮงเยาวราช
โว้ยไม่มี
ไม่ใช่
ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ
ที่มาเขาดาวกับเราทั้งนั้นที่จริงจะไปที่อื่นก็ได้
ใช่วันนี้
นะจ๊ะ
มาอยู่กับพวกเรา
ไม่หรอกจริงๆเขาก็จะไปที่อื่นแหละแต่เขารถติดไงเขาเลยมาเราที่นี่
ไม่ใช่ เขาตั้งใจ
เขาตั้งใจมา
วันนี้ฝนตกด้วย
อืมเขาก็เลยมาหลบฝนในนี้กัน
โอ๊ย เออถูก ขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับ
อ้าวสนุกไหม
เออ
ไม่ได้ยินสนุกไหม หมดแรงกัน เอาอีกไหม
แล้วเราต้องขอบคุณด้วยเพลงสุดท้ายด้วยเพลงนี้ค่ะเพลงสนุกสนุกนี้ค่ะเต้นกันให้มันไปเลยแล้วกันนะ
สุดท้ายแล้วนะอย่าให้เหลือแรง
ดีใจมากที่ได้อยู่ในงาน
สกิลวอร์
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวกันในเช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว มาเลยน้อยเธอนั้นก็ต้องมีฉันไว้คนที่นี้ด้วยกัน มือน้อยเธอนั้นต้องมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
มีความสุขมากๆนะครับปีใหม่นี้ แล้วเจอกัน
บายบาย
ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงนะครับหล่อๆสวยๆรวยๆที่สำคัญรักครอบครัวมากๆนะครับ
ขอให้ได้ขอให้โดนครับ อะไรนะอะไรนะ เอาอีกเพลงเหรอ จะเอาอีกเพลงจริงๆเหรอ พี่ๆเขาเหนื่อยแล้ว
แล้วจริงเหรอ
พี่ พี่ๆเขาจะไม่ไหวแล้ว
เหรอ
จะดีเหรอ พี่ๆจะโกรธไหมอะครับ กะหล่ำปีโอ๊ยตายตายตายร้องได้กันหมดเลยดิพี่
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีใหม่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้แบนด์อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมาก รักที่สุดในโลกพี่ มา พี่เขาบอกพี่เขาถามเบาๆว่าร้องเพลงกะหล่ำปลีเป็นหรือเปล่า
ร้องเป็นหรือเปล่า ถ้าร้องได้ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
อันนี้ Happy New Year สุดท้ายแล้วจริงๆนะเก่ง